สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่รายการคนกลัวผีนะครับ
ยำยำผี
ซึ่งวันนี้เราก็ไปอยู่ในช่วง ยำยำผีนะฮะอุ้ยเชี่ย
ศพมาไงวะ
อุ้ย สมไงวะ
เอ้าพี่เทน
โอ้ยเด่นนี่เอง
โอ้ พี่เทนอย่าเล่น
อย่าเล่นดิมาครับวันนี้เรามาอยู่ใน
เอ้ยดูเงาพี่เทนดิ
map Death of the Dream นะฮะซึ่งเราจะมาสำรวจผีกันในที่นี้นะครับ
เงาแม่งขึ้น
มาเลยครับมึงจะบ้านอะไรเนี่ยมึงมาจงมาจึ้งอะไรแถวนี้เนี่ยโอ้
เงาแม่งขึ้นสวรรค์
ไปเร็วไปเร็ว
ป๊อตจึงจึงจึงป๊อต
เฮ้ย
ไปดิ
มาดิมาดิ
ยู
มาดิเฮ้ยแกตามกูดิ
ฮาเลมเชคตึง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 
กูกลัว อุ้ย
โอ้เดี๋ยวกูนำอีกรอบก็ได้โอ้อะไรวะ
มีอะไรวะกด E
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
กด E
เอ้ยศพใครวะเนี่ยอะไรเนี่ย
ไปทางนู้นไปทางนู้น
เปิดเงี้ย
โอ้
ทางนู้น
ออกไป อ๋อค่ะ
แหลกเลย
อ๋อแมปนี้กูรู้แล้ว
ไปหยุดก่อนหยุด
กูรู้แล้วแมปนี้
อะไรวะ
เฮ้ยอ๋อกูรู้แล้วเคยเห็นคนหนึ่งแชทละไอ้เหี้ย บอกรหัสต้องบอกรหัสเว้ย
รหัสไหนอ่ะ
บ้านอะไรอ่ะ
เอ้ยใครเข้าไปดิเข้าไปดิสักคนหนึ่งเข้าไปหน่อย
ไม่เข้าเว้ย
กูไม่เข้า
เข้า ไม่เข้า
วิวเข้าไปวิวเข้าไป
ไม่เข้า
เข้าไปครับ
ผม
พี่เทนเหลือพี่เทนคนเดียว พี่เทนเข้าไป
ไม่ ตัวหาเสียตังค์อยู่ไม่เกี่ยวกับกู
เฮ้ยถ้างั้นเอางี้ ผมจะเข้าไปแล้วก็ บอกรหัสผมมาโอเคป่ะ
โอเคโอเค
เนี่ยบนกำแพงเนี่ยไม่ถูกเลยเว้ย
เออ
รหัสไหนอ่ะ
มันจะมีรหัสใดรหัสหนึ่งแหละ
อุ้ยบอกรหัสดิวัน
9603 9603
ฮะ 9 6
03
0 3ไม่ได้อ่ะ
238
8109
ฮะ
8109
8 1 0 9
มัน8901ไม่หรอเฮ้ย
ไอ้นี่ 9186
มันไม่
9 1 8 6
2381
2
เฮ้ย
3 8 1
5201
1387
ฮะ
5201
5 2 0 1
ได้ป่ะ
2 0 1ไม่ได้อ้าวหมดแล้ว
1387เอือ
ไป
เอือ
ไป
เอือ
ไป
สัตว์เอ้ย
กล้องมันต้องมาดูด้วยตัวเองเว้ย
ไปรับ
มารับ
กูวิ่งเร็วกว่าคนอื่น
เรามารับทีมงานของเรากันนะครับ
โอ้ย แม่งเมื่อกี้บั๊ก
เฮ้ยแล้ว เกี่ยวอะไรกับศพปะ
เดี๋ยวไม่เกี่ยวอยู่บนกำแพงแล้วมัน
งานเข้าแล้วครับ
กดแล้วมันไม่มีเสียงตืดเลยนะ พอกดปุ่มปกติมีเสียงตืดใช่ป่ะแต่
มันปิดแล้วอ่ะ
เออ
อันนี้มันไม่ตืดเลย ก็เลยต้องโตแฉลงทุบอย่างนี้ โอ้
โอ้ย
โคบา เดี๋ยว
แต่เด้อน่ากลัวว่ะ มาเดินต่อเดินทางต่อเลยครับ
แป๊บนึง แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
แล้วตกลงอันนี้ไม่เกี่ยวอะไร ข้างในมีอะไรหรือเปล่าถ้าเกิดเราพลาดไปนี่
แป๊บนึง ไม่มีมันก็จะเด้งขึ้นแล้วผมก็จะออกมาได้ก็แค่นั้นแหละมันเหมือนซอ
อ๋อหลอกใช่ไหม
อยู่วันดูเวเกมอ่ะ แป๊บนึงผมเปิดจอใหญ่ก่อน จอเล็กมันรำคาญตา
อ่านจอใหญ่เหมือนกูด้วย สัตว์เอ้ย
เต็มจอแล้วไอ้เหี้ย
ก็เหมือนผมอะครับผมเข้าใจ
เมื่อกี้ยังไงวะ
มาเดี๋ยวผมปรับจอเองครับ
เอาไอ้เทนตึกจอเล็ก เฮ้ย
เย็ด
โอ้ทางต่อไปมืดมากไม่กล้าเดินอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ
ไอ้เหี้ยอันจอดำเลย เปิดจอใหญ่ปุ๊บจอดำเลยออกมาแล้ว
จอดับ เอ้าจอดับทำไมอะ
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวก็หาย
โอ๊ยโอ๊ยโอเคมาแล้ว
เปลี่ยนไงวะทำไงวะ
เริ่มกลัว
โอเค
ทำยังไงจอเล็กอะ
ทำไม่เป็นเหรอ
ทำไม่เป็นบอกหน่อย
มาฮะ
ทำไม่เป็นเหรอเดี๋ยวทุบเลยเนี่ย
ได้แล้ว
ทำยังบอกหน่อยบอกหน่อยบอก
ไม่อยากบอกโทษ
เดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งนะ
ดูโมเดล อ๋อ
บอกหน่อย
ใครจะเดินทางต่อไป
อ้าว หายไปไหนแล้ววะ
เอ้าผมกดผิดครับผมไปกด
อ้าว
connect
โอ้ เฮ้ยตอนนี้กี่โมงอะ
ฮะ
ตอนนี้กี่โมงเอ้ยทำไมเงา
สองทุ่มครึ่งนะฮะ
ลอยได้วะ หรือว่ากูคิดไปเอง
หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยเงาแม่งทำสวยดีอะเงามันลอยได้หรือว่า
เออ เออว่ะ
เงามันกระทบกับกำแพงแล้วมันเหมือนลอยได้วะ
ใครจะไปเป็นคนต่อไปครับทางนู้น
โอ้
ไปด้วยกันดีครับ
เออไปพร้อมกันดิ
เอากดวิ่งนี่กดชิปหรือไม่กดชิปฮะ
ไป กูไม่นำกูไม่นำ
เนี่ย
กูกลัวกูกลัว
ในห้องนี้กูโดนมาแล้วนะเว้ย ไปเลย
วิววิวเร็วเราก็เทนกลัวมากเลยวิว
พี่แชมป์ตากล้องไปเลย ผมใช้กล้องถ่ายรูปแล้วป่ะเนี่ยผมไม่ทำอะไรหรอก ถึงกดจะเป็นกดก็เหอะแม่งให้รหัส
ไปเลยฮะ เอามาแชมป์ไปพร้อมกันไหมวิ่ง
เวียอะไรกูเนี่ย
เออ
3
หนึ่งสอง
เดี๋ยวกดชิปไม่กดชิป
1
หนึ่ง
กดชิปหรือเปล่า
สอง สาม ไม่
ไป
เฮ้ย
ตามกันนะ
ติดครับ
พี่แชมป์ไปดิเอา
ไปดิไปดิ
เฮ้ยกำแพงกำแพง
กูล็อก
เฮ้ยเฮียเฮ้ย
กูล็อก
เฮ้ยเฮียเฮ้ย
กูล็อก
เฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เงา
อุ้ย
เฮ้ย
ใครเงาใคร
ใครออกมาวะ
ไม่รู้อ่ะ
มันไม่เห็นวะ
เปิดโชว์ ไม่เห็นอะไรเราเงาสีดำๆเลยเมื่อกี้
เออมันพุ่งมาเลยเนี่ยเมื่อกี้
เข้าไปดิ
โอ้เดี๋ยวคุณแชมป์ค่อยช่วยรีเพย์ให้ดูหน่อยนะครับโอ้กูไม่เข้า
ครับผม เข้าเลย
กูไม่เข้า
เทน
ดูเข้า
แบบนี้
มึงแล้วไม่รู้เมื่อกี้นี้กูดำเทนมึงแล้ว
แบบนี้มันเหมือนซออะแบบนี้มันเหมือนซออะ
โอเคโอเคโอเคหนึ่งสอง
ไม่เข้าเมื่อกี้กูเข้าไปแล้ว เข้าไปเข้าไป
เอามาดิ
เข้าไปดิ
อะไรวะ
เลื่อยเลื่อย
มันกำลังมองอยู่เว้ย
วิ่งวิ่งวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
ประตูมันอยู่ทางนู้นอ่ะ
มันกำลังมองอยู่วิ่งเข้าไปดิ
เฮ้ย เหี้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย เหี้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย เหี้ยอุ้ยอุ้ย
เลื่อย
มึงทำอะไรเนี่ยเฮ้ยมึงทำอะไรนี่
ไป ไป ไป
อุ้ยเหี้ย
ใครชิงหัว ไปวิ่งต่อ
เราเราเลย
มีคนตาย
ทำไมวะ
โดนเลื่อยเฉือนตายอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
กูอยากจะใช้ stasis อ่ะ เอ้ยมันคงจะไม่ทำงานแล้วนะชิบหาย ในประตู ไม่มีเลยอ่ะ
มันไปกลับแล้วนี่
เอา
อ้าวที่ไหน
แล้วประตูกูล่ะ
มันมีประตูนู้นอยู่ฮะ
ไหนวะ
ตัวไหน
ไปประตูตรงที่เราเกิดอะออกไปดิครับ
เอ้ยเอามันติดอะถอยก่อนถอยก่อน
ออก อุ้ยอุ้ย
กูไม่เอาแล้ว
ออกไปดิ
คุณดึงออกเลย
เฮ้ยคุณจะออกมายัง
วิ่งฮะเลี้ยวครับประตู
เดี๋ยวเขาประตูเนี้ยคุณช่วย
นี่ครับประตูนี่ครับ
ชมหน้าต่างทางซ้ายด้วยครับ
อุ้ย
ใครเปิดไว้
แบบนี้กูรู้จักแล้ว กูจำได้แล้วกูรู้เลย
ใครเปิดครับใครเปิดอันนี้ครับเมื่อกี้กูเข้าไปแล้วคนอื่นเข้าไปครับ
เชิญครับเชิญ
เข้าไป
เนอะ
กูไม่เข้าแล้วฮะ
ดิเฮ้ย
ผมไม่เข้าครับไม่เข้า
เข้าไป พี่แชมป์เป็นตากล้องไม่ใช่เหรอ
วิวครับตาคุณแล้วครับคุณวิวครับไปครับ
พี่แชมป์ มอ
ไม่เอาไม่เอาไว้
ง
คุณวิวไปครับคุณวิวครับ
กลัว
ครับ
โอ้
เข้าไปครับ
ทำจริงดิพี่
เฮ้ย
มาเดี๋ยวผมไปด้วยกันไปด้วยกันเนี่ยเข้ากันหมดเลยเรียง
เอ้
ไปพร้อม
กันเข้าไป
ยช่วยมองหน้าต่างทางซ้ายด้วย
กัน
เฮ้ย
ครับชมวิวครับชมวิว
คนถ่ายต้องไปก่อนฮะคนถ่ายไปก่อนฮะ
ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยกลัว
ตะกล้องนำดิเฮ้ย
ตากล้องต้องนำฮะ
ตากล้องนำสิครับโอ้
ไปด้วยกันฮะไปเลยฮะ
ไปครับ
ไปพร้อมกันเนี่ยไปพร้อมกันครับ
บุก
ไปด้วยกันฮะ
มองทางซ้ายครับมองทางซ้ายครับ
ไปเลยครับเข้าไปดิ
อะไรวะ อะไรวะ
มันคือเครื่องประหารพอ
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ย
กู
เฮ้ย
โดนเลยยัดได้ซบ
มันร้องจากไหนวะเฮ้ย
ช่วย replay อีกสักครั้งว่ากูโดนอะไร
เออครับผม อุ้ย ห้องไหนดีวะ อุ้ย
ขวาร้ายซ้ายดีกูไปขวา
เอ้ยห้องนี้มีอะไรห้องนี้มี
ไป
ไปไม่ได้
อะไรมาดูก่อน
อะไรครับ
ไหน
ห้องนี้
เข้าไปดิ
ห้องนี้ กูยืนขึ้นเลย กูขึ้นดิเฮ้ย กูจะขึ้น
ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยมีอะไรเลยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยมีอะไรเลยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
จะขึ้น จะขึ้น
เฮ้ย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 
อะไรวะ มึงไม่ขึ้นทำไมอ่ะ
เอาขึ้นไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
น้ำมันจะฆ่าเราน้ำมันจะฆ่าเรา
โอ้ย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 ตายตาย
เอ้า เอ้า
ตายตาย
เอ้า
ตายตาย
ไอ้รอด
กูรอดอยู่คนเดียว
กล้องรอด
ตายหมู
บอกแล้วว่าน้ำแม่งจะฆ่าเรา
ขึ้นยังไงมัน
กูเคย
น่ะขึ้นมันขึ้นยังไงวะขึ้นมันขึ้นไม่ได้
โดดไงวะ
กระโดด
โดดไง
วิวผิดทางผิดทางผิดทางไอ้ปื้มทางนี้
ย่อย
ปื้มครับปื้มครับเอ้ยจีแมนมายังไงเนี่ย
วิ่งเข้าไปครับวิ่งเข้าไปหาแชมป์ครับไปครับไอ้แชมป์ตายแล้ว
จีแมนมาไงเนี่ย
กูกลัวแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งประตูปิด
Turn around now. What can be
ไม่น่าตายนะมันว่า
delay?
Turn around now what can be deadly.
เฮ้ย
น้ำ
What can
เร็วๆกูกลัวแล้วอ่ะ
จะฆ่า น้ำมันจะลงครับน้ำมันจะลงครับผมเคยเห็นในคลิปของท่านผู้หนึ่งครับน้ำมันจะลงแล้วครับ
มันออกไม่ได้ครับผม
ออกได้น้ำพอน้ำลงเนี่ยสวยละ
นี่ไง
อุ้ย
มาสิครับผมมารับแล้ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คุณเห็นความตาย3 รอบของผมยังครับ
เขาเรียกว่า L เข้า
อุ้ย
L9 ชีวิต
เอาเฮ้ยใครเปิดวะ
อุ้ย
มันมีคนเปิดเลย
9ชีวิตกูตายไป3แล้วเหลือ6ชีวิตมึงไป
ไปเลยครับ
ไม่รู้กูไม่นับแล้ว
กูนำเอ้ย now you see what see เอา ไอ see พูดผิด
อันนี้รู้สึกจะโอ้มันมีอะไรแน่ๆเลย เดินต่อไปแล้วเลี้ยวเด็ก
คุณเห็นอะไร ตอนนี้
Now you see what see
ฉันเห็น
ไอซีบูท
ไปดิ โอ้ยมีโต๊ะด้วย
คุณเห็นว่าอะไรคุณเห็นอะไร
มีโต๊ะมีเก้าอี้ด้วย What อ่ะฮะ You want to play game
เดินไป สิครับ
ไปเลยเทนมึงแล้วไม่รู้รอบนี้ต้องเป็น
ไปเลย ไปเลย
ไม่ไม่ใช่
มึง
วิวยังไม่เคย
กู
ไป
นำเลยไป
วิวนำไปดิ
ไป
หลบดิ
มึงแล้วเทนมึงแล้ว
กันใจอึกหนึ่ง
กูเข้าไปแล้วห้องเจ๊
ไปพร้อมกันนะไปพร้อมกันนะหนึ่ง
กันใจอึกหนึ่ง ไป
ไปหนึ่งออก
สองสามวิ่ง
ไป
เบรกไม่ทันเลยทีเดียว
มึงถอยมาเขืออะไรล่ะ
ไม่กลัว
เฮ้ย ตากล้องไปละตากล้องตรงนี้มันจะมีช็อตเด็ดครับผมเคยเห็นใน
เฮ้ยกูไม่ไป
YouTube
ช็อตเด็กกูไม่ไป
ไปก็ได้วะเหี้ย เนี่ยห้องนี้มันจะเห็นตอนคุณตายห่า
เห็นใครตายห่า
ตอน
เอาตรงกันไดอ่ะ
พวกเราตายห่าในห้องน้ำมันแหละ
อ๋อ อุ้ยการ์ดจอ
ดูสิก็โดครับโดครับ
อุ้ยใครทุบกู
โดโด
อย่างนี้ต้องยิงละ
โดเอา
ใครฆ่ากู
โด
อุ้ยยาจะตายแล้ว
โด
ตายเพราะว่ามึงเหรอฮะ
เทนมาเร็วเทน มาเร็ว
พี่เทนมาเร็ว
ขยับไม่ได้ครับ
เฮ้ยต้องเปิดยังไงอะ
ประตูข้างหลังกูเปิดแล้วครับ
เฮ้ยประตูข้างหลังเราเปิดแล้ว
ก็
ออกมาหากูหน่อย
กด V แล้วบินขึ้นมา
เฮ้ยกูจีครับกูออกไม่ได้ ฆ่าตัวตายก่อน
ยืนขึ้นอุ้ย
เอา
เอ้าเทน
ไม่
ไฟไหม้
ไปไหม
มาแล้ว
เป็นไร
กูยิงระเบิดใส่ตัวเองฮะ
มีพลังงานจุดไฟเผา
ไปเข้าไปเลยฮะ
เอา ทำไมตอน
เอา N
พีเอ็นแล้ว
ห้องเปิด
ละ
อ้าวดีเอ็น
ว่ามันไม่เอ็นแน่เลยวะ
อ้าว
N เหรอ
ดีเอ็น
เอ้ยอ๋อกูนึกว่าเข้าได้
ดีเอ็น
โอเคไปแมปเวอร์ชัน2ป่ะ
กูออกอยู่ข้างนอกกันดีกว่า
โอเคครับแล้วก็ขอจบคลิป
มันไม่น่าจะใช่ดิเอ็นมั้งมันยัง ไม่มีเหรอ
แ
E N ไม่ D N
จึ้ง
ล้วขอจบคลิปคนกลัวผีไว้เพียงเท่านี้นะครับ
disconnect นะครับ
นี่กูตัวกูเรืองแสง
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ